ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละฮะสำหรับงานฉลองวิวาห์ของนักแสดงสาวอย่างคุณปอยตรีชฎา และก็แฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างคุณโอ๊คบรรลุหงหยกนะครับซึ่งจัดขึ้นที่ร้านอาหารจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองครับคุณผู้ชม โดยเพื่อนดาราเนี่ยนะฮะก็เข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นซุปตาสาวอย่างคุณอั้มพัชราภา และก็สาวเมย์พิชญ์นาฏนะฮะที่เธอนั้นกลายเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่บังเอิญขโมยซีน โดยไม่ตั้งใจไปเสียแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม หลังจากที่งานนี้นะฮะคุณเมย์เองเนี่ยก็มาในชุดเดรสสีเขียวนะฮะแต่งระบายฟูฟ่องเล่นใหญ่กว่าชุดเจ้าสาวที่มาในสไตล์มินิมอลนะฮะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยพากันเข้ามาแซวชุดของเมย์พิชญ์นาฏนะฮะนึกว่าเป็นเจ้าสาวไปเสียแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งอย่างไรก็ตามนะฮะจากประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นดราม่าเบาๆครับหาว่าแบบเมย์พิชญ์นาฏเนี่ยแย่งซีนเจ้าสาวแบบเต็มๆนะฮะจนบางคอมเมนต์เนี่ยเธอรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็อยากจะออกมาชี้แจงด้วยนะฮะบอกว่าไม่มีใครเด่นกว่าเจ้าสาว เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยสวยมาก และงานนี้เนี่ยเจ้าสาวขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ยจัดเต็มย้ำหลายรอบมากนะครับธีมงานในครั้งนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็คือราตรียาวกับเครื่องเพชร เพราะว่าสปอนเซอร์งานเนี่ยนะฮะก็คือ BMW นั่นเองครับคุณผู้ชม และชุดนี้คือชุดที่เจ้าสาวเนี่ยชอบมากนะฮะซึ่งคุณเมย์เองก็บอกว่าตั้งใจที่จะตัดมาโดยเฉพาะกับงานนี้โดยเฉพาะเพื่อเพื่อนของเมย์ค่ะนะฮะแล้วก็บอกอีกด้วยนะฮะทิ้งท้ายฟาดแบบจุกๆเลยนะฮะบอกว่าคนที่รู้กาลเทศะเนี่ยจะไม่มาเม้นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะเป็นต้นนะฮะโอ้โห ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ทำเอาเป็นดราม่าบนโลกออนไลน์ขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่มันมีคนคนหนึ่งนะฮะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคุณอั้มเนี่ยสวยมากค่ะ แต่งตัวรู้กาลเทศะไม่แย่งซีนเจ้าสาว หลังจากนั้นแหละฮะคุณผู้ชม คุณเมย์พิชญ์นาฏเองก็เข้ามาตอบอย่างที่บอกไปนะฮะว่าไม่มีใครหรอกที่อยากจะแย่งซีนเจ้าสาวนะฮะและก็งานนี้เนี่ยมันเป็นงานสปอนเซอร์ของ BMW นะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเจ้าสาวก็เป็นคนขอไว้ด้วยว่าอยากให้เพื่อนๆที่มางานแต่งในครั้งนี้เนี่ยจัดเต็มกันมาเลยนะฮะและชุดนี้เมย์พิชญ์นาฏก็ยืนยันว่าเป็นชุดที่ตัดใหม่เพื่อที่จะให้เพื่อนงานนี้โดยเฉพาะเลยเลยครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเลิกดราม่านะฮะคนในงานเนี่ยน่าจะรู้กันดีแหละนะฮะว่าใครเป็นยังไงและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าคุณเมย์พิชญ์นาฏเองก็ตั้งใจที่จะไปร่วมงานแบบให้เกียรติเจ้าสาวมากที่สุดนั่นเองนะฮะถึงกับขั้นที่ว่าตัดชุดใหม่เพื่อที่จะให้ถูกใจเจ้าสาวที่เคย request ไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับคุณผู้ชม